No filter นะคะ ถ่ายออกมาจากกล้องแบบสดๆเลยอะคืออันเนี้ยมันเห็นเลยว่าแบบผิวมันสว่างแบบสว่างมาก ถ้าเรากินคนเดียวอะแล้วเราคิดไปเองอะไม่ได้ แต่ว่ามันต้องมีคนมาแบบทัก แปลว่า ปัง สวัสดีค่ะทุกคน Jaaey Jaaey เองนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปเนาะคือเอ๋ยจะมาแชร์ไอเทมแล้วก็แนะนำอาหารเสริมตัวหนึ่งที่เอ๋ยกินอยู่ในตอนนี้ ซึ่งเอ๋ยกินมาทั้งหมด 1 เดือนเต็มแล้วนะคะ เอ๋ยก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นผลลัพธ์ว่ากินอาหารเสริม 2 ตัวนี้แล้วเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไง มันสามารถเปลี่ยนสภาพผิวเอ๋ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเอ๋ยต้องบอกก่อนเลยว่าเอ๋ยเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วนะแล้วเหตุผลที่เอ๋ยมากินนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเอ๋ยค่อนข้างที่จะแบบเครียดนอนน้อย แล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเอง มันทำให้สภาพผิวเอ๋ยมันค่อนข้างโทรมลงแบบอย่างเห็นได้ชัดอะ จากเมื่อก่อนที่ผิวมันดูสดใสกว่านี้มันมีออร่ากว่านี้ คือตอนนี้มันค่อนข้างจะหมองคล้ำนะคะ เอ๋ยก็เลยอยากหาอาหารเสริมที่จะช่วยแบบกู้สภาพผิวเราอะกลับมาให้มันดีขึ้น เพราะถ้ายิ่งอายุมากขึ้นมากขึ้นเราคิดว่าการดูแลตัวเองมันยิ่งสำคัญนะ เพราะฉะนั้นดูแลตั้งแต่ตอนนี้มันน่าจะดีกว่า ทีนี้เอ๋ยก็เลยได้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมา 2 ตัวด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวหนึ่งอะก็คือ Glutamax เอ๋ว่าทุกคนน่ะต้องรู้จักแบรนด์นี้เพราะว่าเขาอะดังมากแล้วก็ฮิตมากนะคะ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ collagen Q10 ซึ่ง 2 ตัวนี้เอ๋ยทานคู่กันนะคะ จะทานตัวหนึ่งจะทานเช้าเย็น ตัวหนึ่งจะทานแค่ตอนก่อนนอน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 2 ตัวที่เอ๋ยทานเนี่ยมีตัวไหนบ้างแล้วก็แต่ละตัวช่วยเรื่องอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกที่เอ๋ยกินนะคะ จะเป็น Glutamax ตัวนี้ เอ๋ยคิดว่าตัวนี้ทุกคนน่าจะแบบคุ้นหูคุ้นตากันดีมาก เพราะว่าเขาค่อนข้างดังนะคะ แล้วก็ฮิตมาก แล้วก็ยังคงฮิตต่อเนื่องยาวนานมาหลายปีมากๆ เห็นหลายคนน่ะกินแล้วก็รีวิวเยอะมากๆ คือ search อินเทอร์เน็ตคำว่า Glutamax อะมันจะขึ้นเลยทุกคน เป็นตัวที่หลายๆคนอะก็แนะนำว่าให้กิน เพราะว่ามันเห็นผลได้ดีจริงๆ Glutamax นะคะจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส คือเขาจะเด่นเรื่องนี้นี่แหละ ก็คือเน้นเรื่องความกระจ่างใส ผิวดูมีออร่ามากขึ้น แล้วก็กระชับรูขุมขน ช่วยลดฝ้ากระพวกจุดด่างดำอะไรเงี้ยได้ ทำให้ดูจางลงได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเอ๋ยจะกินเฉพาะก่อนนอนนะคะ 2 เม็ด คือเขาว่าเขียนว่าแบบให้ทานวันละ 1 แคปซูลนะคะก่อนนอน แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่เร่งด่วนนิดนึงอะอยากเห็นแบบผลลัพธ์ไวๆ เขาก็แนะนำว่าให้กินเนี่ย2แคปซูลก่อนนอนนะคะ ซึ่งหน้าตาแคปซูลน่ะมันก็จะเป็นแคปซูลสีชมพูนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เนี่ยเป็นแคปซูลเมล็ดแบบนี้ ซึ่งเอ๋ยก็จะกินวันละ 2 แคปก่อนนอนเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยเขามีสารสกัดจากผลไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีหลายตัวมาก จะมีส้ม มีสารสกัดจาก acerola cherry มะเขือเทศ มีสารสกัดจากเปลือกสน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เอ๋ยกินอยู่ตอนนี้ก็คือคอลลาเจน Q10 นะคะของ Vida จะเป็นตัวนี้ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวคอลลาเจน Q10 ก่อนนะคะ คือคอลลาเจน Q10 ตัวนี้จะเน้นไปในเรื่องของแบบผิวนุ่มชุ่มชื้น สัมผัสนุ่มลื่น กระชับรูขุมขน ผิวดูแบบว่า อ่อนเยาว์อะไรเงี้ย ดูมีออร่า ตัวนี้จะทานเช้าแล้วก็ก่อนนอนอย่างละ 2 เม็ด ซึ่งหน้าตาเม็ดเนี่ยจะให้ดู เป็นเม็ดแบบนี้ เห็นไหม คือเม็ดจะค่อนข้างใหญ่นะคะเดี๋ยวจะทานวันละ4อ่ะ ถ้านับจริงๆก็คือเป็นวันละ4เม็ดเนาะ คอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบเคยได้ยินเนาะ คือมันเป็นคอลลาเจนโมเลกุลที่เล็กมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทานเข้าไปแล้วมันจะดูดซึมได้ดี สามารถเอาไปใช้ได้แบบเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าใครกินอ่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นผลในแบบ1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์แรกที่จะเห็นผลเลยว่าเอ้ยผิวมันจะลื่นขึ้นอะไรเงี้ย ผิวมันจะนุ่มขึ้นนะ แล้วเรื่องความกระจ่างใสอ่ะ มันจะเริ่มเห็นหลังจากแบบสัปดาห์ที่3ที่4 มันจะเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็2ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมที่เหมือนกันอยู่2ตัวนั่นก็คือมีซิงค์แล้วกรดอัลฟาไลโบอิกนะคะ มีส่วนช่วยที่ทำให้สิวเราอ่ะดีขึ้น ก็คืออาการอักเสบต่างๆ หรือว่าสิวขึ้นน่ะน้อยลงนะคะ ก็เดี๋ยวเอ๋ยอ่ะจะ insert รูปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าก่อนที่เอ๋ยจะกิน2ตัวนี้แล้วก็หลังกินน่ะสภาพผิวมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ
เนี่ยนะคะก็คือภาพ before แล้วก็ after คือทุกคนจะเห็นเลยว่าผิวมันมีความแตกต่างกันมาก แบบพวกสิวรอยสิวต่างๆ สภาพผิวอ่ะก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเอ๋ยดูสุขภาพดีขึ้นมากๆด้วย ส่วนภาพนี้นะคะก็จะเป็นอันที่เอ๋ยถ่ายวิดีโอเก็บไว้ คือจะให้ทุกคนเห็นว่าผิวอ่ะมันมีออร่าแล้วก็กระจ่างใสมากๆนะคะ โดยที่เอ๋ยจะถ่ายทั้งแบบในร่มแล้วก็โดนแสงแดดทุกคนจะได้เห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงเนาะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากลองกินเนี่ยเขาก็จะมีแบบซองขายด้วยนะคะ แบบซองเนี่ยจะ 99 บาท แล้วมันก็จะแบบเป็นกล่องๆอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู เคยอ่ะได้มาเป็นแบบกล่องด้วยนะคะ แบบนี้ แบบกล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3ซอง 285 บาทนะคะ แล้วก็แบบถ้าซองใหญ่ที่เอ๋ยกินอย่างเงี้ย ก็คือ 399 คือเอ๋ยแนะนำว่าให้ซื้อแบบอย่างเงี้ยเป็นซองใหญ่ไปเลย 399 ทุกคน ตัวเนี้ยมี 52 เม็ด ส่วนตัวเนี้ยมี 30 แคปซูล ซึ่งทั้ง2ตัวกินได้นานนะคะ ถ้าสมมติว่ากินอันเนี้ยวันละเม็ดใช่ไหมก็อยู่ได้1เดือน อันเนี้ยกินวันละ2เม็ดก็อยู่ได้1เดือนเช่นกัน แต่ถ้าใครอ่ะแบบอยากแบบเห็นผลไวๆนะคะ เอ๋ก็จะแนะนำว่าให้กินตัวเนี้ยวันละ4เม็ด เช้า2ก่อนนอน2แล้วก็ให้กินตัวเนี้ยวันละ2เม็ดตอนก่อนนอน มันก็จะเห็นผลแบบค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เห็นผลได้ไวนะคะ จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิว Glutamax แล้วก็คอลลาเจน Q10 ในวันนี้เนาะหลังจากที่เอ๋ยกินมาตลอดระยะเวลา1เดือนเต็มเนี่ยก็ทุกคนคงจะเห็นผลลัพธ์แล้วเนาะว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยว่าแบบผลลัพธ์ว่าเป็นอะไรที่เอ๋ยพอใจมากแล้วก็คิดว่าจะกินต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปเนี้ยก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะเผื่อว่าใครที่แบบดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเราแบบอยากกลับมาดูแลตัวเอง อยากจะกลับมาใส่ใจสภาพผิวของเราให้มากขึ้น อยากจะบำรุงผิวให้ผิวเนี่ยสุขภาพดีขึ้น ก็หวังว่าคลิปเนี้ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย